เห็นไหมคะ
โทรทัศน์ 24 นิ้ว
ประมาณ 400,000 น่าจะบวกอะบวกนิดหน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับรายการอะไรเอ่ย
เซญ่ามารีวิวคือต้องบอกก่อนว่าอีกหน่อยสวัสดีค่ะเนี่ยต้องเตรียมกันก่อนนะว่า
เอ้า ไม่ใช่มายาเหรอ
taste ของเสียงจะเป็นยังไง ไม่ใช่คนหนึงแบบสวัสดีค่ะอีกคนหนึงสวัสดีค่ะ มันไม่ได้ปะ3 2 1 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะ
วันนี้เซญ่ามารีวิวเนาะก็จะมารีวิวรถที่ใช้มาแล้วประมาณ
เออ
2 ปีรถคันนี้เนี่ยหลายคนเห็นเซญ่าใช้มานานมากแต่ไม่เคยมารีวิวเลย
ปีกว่าอย่าเพิ่ง2 ปีมันเก่าไป
ปีกว่ากี่วัน
ปีกับอีก7 เดือน
อ่ะเรามาดูกันนะคะ รถคันนี้ก็คือเป็นรถยี่ห้อ Hyundai นะคะ H1 นะคะ
วัน
รุ่น
ดีลัก
Deluxe นะคะ ปี 2018 ซึ่งจริงๆ มันเป็นโฉมของปี 2017 จริงๆ ตอนนั้นรู้อยู่แล้วแหละว่าเดี๋ยวซื้อแล้วมันจะออกรุ่นใหม่ แต่ว่า Hyundai ตัวใหม่เนี่ย มันไม่สามารถ built-in ภายในได้
อืม
แบบคันนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
เออจำไม่ได้เหมือนกัน
รุ่นใหม่ทำไม่ได้ ใช่ทำได้แค่บางอย่าง
อ๋อ
บางอย่างก็ทำไม่ได้เท่าคันนี้
เออ
ก็เลยตัดสินใจซื้อคันนี้
เออ อ่า
นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าด้านในจะเป็นยังไงนะคะ ส่วนด้านนอกเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็มีกล้องหน้ากล้องหลัง
เออ
มีไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายก็รถตู้ปกติ
เอ อ ก็เดิมๆ
เดิมๆทั่วไปเป็นสีดำนะคะ
ไม่แต่จะบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยจริงๆมันเป็นสีดำทั้งหมดนะเอาอันเนี้ยซื้อมาเปลี่ยนซื้อมาใส่
ซื้อมาเปลี่ยนให้เป็นสีเงิน แล้วก็ใส่กรอบไฟหลัง
ซื้อมาใส่เป็นสี ให้เป็นสีเงิน
กรอบไฟท้ายเนี่ยเพื่อให้เป็นสีเงิน
อ่า
เพื่อให้มันดูแบบสวยงามมากขึ้นก็คือตกแต่งเพิ่มเติม
อ่า ใช่ อ่า
เดี๋ยวเรามาดูภายในกันเลยนะด้านหน้านะคะ ก็เธอต้อง insert มาออกมาสิ <laughs> insert ด้านหน้าก็จะนั่งได้ 3 ที่นะคะ จริง ๆ แล้วนั่งได้ 3 คนนะคะ ก็จะเป็น feel แบบว่า
ช่องกลางใช่ไหม
มีช่องกลาง มีคนขับ แล้วก็มีคนนั่ง
อ่าหรือสามารถพับลงมาเป็นที่วางของได้
ใช่ เป็นที่วางก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีจอหน้า
อืม
เอาไว้ดูแบบว่าดูกล้องหลัง ดูกล้องหน้า
อืม
ดูรอบทิศทาง คือรุ่นนี้มันจะมีแบบดูรอบทิศทางได้ด้วยนะคะว่ารถแบบด้านข้างจะชนอะไรไหมจะโดนอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อืม
ก็สามารถดูได้จากจอด้านหน้านะคะ เปิดวิทยุเปิดเพลงฟังได้นะคะ
อือฮึคือรุ่นเนี้ยเดิมเลยเดิมของมันเลยคือประตูข้างหลังเนี่ยเป็นประตูสไลด์
แต่ว่าเราไปทำลูกเล่นเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูกัน่นะคะว่าเป็นยังไง
ใช อ่า
นี่พอเวลาเปิดปุ๊บสังเกตว่าด้านล่างจะมี
มันจะมี
กระไดนะคะ
บันได
มันจะมีบันไดนะคะโผล่ออกมาให้เราเห็น1 อัน
อืม
นั่นก็หมายความว่ามันไม่มีบันไดอันนี้อันเนี้ยไม่มีนะคะบันไดขั้นเนี้ยไม่มี
เดิมไม่มี อืม
แล้วเวลาเราขึ้นลงเนี่ยคือมันยากมาก
อืม
เพราะว่าบางทีเราใส่ชุดสั้น
มันสูง อืม
ชุดเดรสนะคะเวลาขึ้นลงหลีก็จะออก
อืม ไม่คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะคิดว่าไม่จำเป็นเพราะว่าเราก็ขึ้นลงได้แต่บังเอิญน่ะตอนที่เราซื้อมาตอนนั้นน่ะเราม้าไปผ่าตัดแล้วมันยกขาสูงไม่ได้นึกออกปะก็เลยติดตั้งมาเพิ่มเพื่อที่ว่าจะได้ขึ้นสะดวกสบายก็คือบันไดเนี่ยที่ออกมาเนี่ยเราใส่สองข้างจริงๆมันใส่ข้างเดียวก็ได้นะคะเลือกข้างใดข้างหนึ่งก็ได้แต่ว่า
ถูก เกือบ 400,000 บาท
เดี๋ยวนี่เผอิญว่าด้วยความสองคนเราก็เลยใส่สองข้างนะคะสนนราคาของบันไดเนี่ยข้างละ 28,000 สองข้างก็ 56,000 ในตอนที่เราทำนะแต่ปัจจุบันเราไม่รู้ราคานะคะ
ใช่ มันเป็นบันไดออโต้นะคะเกิดเราไม่ใส่ออโต้เนี่ยเวลาเปิดแล้วคนขับต้องวิ่งลงมาดึงอย่างนี้
ไม่ใช่ แล้วสิ่งที่สองที่เราทำเพิ่มก็คือตัวนี้คือเป็นกันลื่นนะคะ
อ่ะ แต่ลื่นมากเลย
ตอนแรกเนี่ยมันไม่ใช่สีนี้มันเป็นสีดำแล้วมันไม่กันลื่นแล้วตัวนี้ใส่เป็นกันลื่นแล้วก็เวลากลางคืนเปิดมามันจะมีเรืองแสงเป็นไฟ
โอเคต่อเลยค่ะคุณแม่
เท่าไหร่จำไม่ได้
ข้างละเท่าไหร่ต้องจำได้
ประมาณ2ข้างก็น่าจะประมาณหลายพันอยู่อะ
ประมาณหลักพันเรามาดู option ด้านในกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูนี่เวลาเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นเบาะที่นั่งแบบ first class นะคะซึ่งเบาะเนี้ยจะมี option เยอะมาก
คือเราอะใส่จัดเต็ม
ใช่จัดเต็มเลย
เพราะเราคิดว่าเรานั่งเองอะไร
เพราะว่าเราคิดว่าเรานั่งเองจริงๆก่อนหน้านี้มันนั่งได้11คนแต่ว่าเราก็ไปทำให้มันนั่งได้แค่7คนตอนนั้นเราคิดว่าเฮ้ยกูก็อยู่กัน2คนแล้วก็แบบว่า
ก็คงไม่มีใครมานั่ง
ใช่ไม่มีใครมานั่งหรอกอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มันแบบว่าเหมาะที่สุดสำหรับคนนั่ง2คนและสบายมากที่สุด
แรกเลยนะคะก็จะบอกว่านี้ตอนแรกเลยก็คือจะมีเป็นไฟฟ้าหมดเลยนะคะก็คืออันนี้ก็จะเป็นแบบว่า
นี่นะคะ
อันนี้เป็นเลื่อน
ตรงนี้ก็คืออ่ะอยู่เฉยตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเอาขาตรงนี้ขึ้นนี่อย่างนี้นะคะ ขาอย่างนี้ขึ้นอย่างนี้นะคะเวลาแบบนอนนะคะมันจะสบายแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแหงนอย่างนี้ได้แหงนนอนอย่างนี้ได้นะคะเห็นไหม แล้วก็เดินหน้าถอยหลังอันนี้ก็จะเป็น automatic หมดเลยนะคะเบาะก็จะเอนได้ขึ้นได้แล้วก็จะมีปุ่มนวดนะคะอันนี้จะเพิ่ม option พิเศษเข้ามาก็จะเป็นแบบนวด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 หนึบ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 ตรงหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็จะมีที่วางแก้วนะคะแต่ที่พิเศษ special มากเลยก็คือเราทำให้มันดูเหมือนแบบว่าเรานั่งอยู่บนแบบบนเครื่องบินชั้น business class นะคะก็คือจะมีโต๊ะกินข้าวนะคะโต๊ะกินข้าวบวกโต๊ะทำงานนี่เราสามารถที่จะเอาออกมาแล้วก็เป็นโต๊ะกินข้าวหรือเราจะเขียนงานเขียนเช็คงานเช็คอะไรสต็อกของได้จากตรงนี้นะคะหรือวาง iPad อะไรอย่างนี้ก็ได้นอกจากนั้นก็มีช่องอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะนี่ก็คือเก็บของได้นี่
ตรงนี้นะคะจริงๆปกติแล้วอ่ะมันเป็นเบาะที่ติดกับคนขับรถเลย
ใช่มันไม่มีที่กั้นกลางตรงนี้
นะคะเราก็เลยไปเพิ่มที่กั้นกลางนี้ด้วยความที่เราอ่ะต้องการแบบบางที
ไพรเวทไม่อยากให้คนขับรถรู้ว่าพูดอะไรกันแค่นั้นแหละ
ซึ่งของเดิมอ่ะมันจะมีจอทีวีอยู่ตรงนี้แล้วก็ปรับลงมาได้แต่อันเนี้ยเราเอาทีวีออกแล้วเราก็เป็นเนี่ยกั้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเขาก็ทำแต่งตรงนี้ให้เรา
ฟังก์ชันตรงนี้นะคะก็จะมีอย่างที่เซญ่าบอกว่าช่องอเนกประสงค์นะคะอันนี้จะเหมือนกันทั้งสองฝั่งแล้วก็จะมีเก๊ะอันนี้เป็น safe นะคะอันนี้ก็คือสามารถล็อกได้สมมติเราอาจจะเอาแบบว่าของมีค่าหรืออะไรเราก็เก็บไว้ในนี้เราก็สามารถที่จะล็อกเก๊ะได้แล้วก็นอกเหนือจากนั้นยังมีปุ่มนะคะ
ปุ่มแรก
กดออกมาก็จะเป็นที่วางกระเป๋านะคะสามารถวางกระเป๋า Hermes วางกระเป๋า Chanel หรือวางเท้าก็ได้เนี่ยเราสามารถยืดเท้าได้สุดอ่ะเดี๋ยวเซญ่าจะให้ดูภายใน
คืออย่างนี้นะคะแล้วก็จะบอกว่าไอ้วัสดุเบาะทั้งหมดเนี่ยคือเราเลือกเป็นหนังแบบอย่างดีอะที่มันเป็นหนังเหมือนของ
นุ่มตัว
ที่มันนุ่มตัวนะคะเพราะว่าเราไว้ใช้เอง
ตรงนี้นะคะปุ่มที่2ตรงนี้มันจะเหมือนลีมูซีนก็คือมันจะสามารถปิดเปิดกระจกตรงนี้ได้นะคะปิดเปิดกระจกตรงนี้ได้มันจะกั้นระหว่างคนนั่งกับคนขับเวลาเราคุยธุระกันหรือคุยงานกันเนี่ยคนข้างหน้าจะไม่ได้ยิน แล้วก็นอกเหนือจากแผงกั้นกระจกอันนี้แล้ว เราก็ยังมีม่านนี่นะคะ ม่านรอบคันเพื่อที่ว่าเวลาเราเปลี่ยนเสื้อผ้า ปกติตอนที่มาเนี่ยไม่มีม่าน
ไม่มีเราก็มาใส่เพิ่มเหมือนกัน
นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีนี่ค่ะ 3 2 1
เห็นไหมคะ
โทรทัศน์ 24 นิ้วนะคะ
ซึ่งสังเกตว่าพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยเพราะไม
สังเกตว่าไม่ค่อยได้ดูเลยดูน้อยมากนะคะแล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้
่ ค่อยได้ดู เป็นของซัม
ดูทีวีก็ได้นะจานมันมีแบบช่อง 3 5 7 9 อะไรเงี้ย นี่ก็จะเป็นช่องเก็บรีโมทหรือเก็บของอเนกประสงค์เนี่ย นี่แล้วก็ลงไปแล้วก็เก็บปื๊ดลงไปอย่างนี้ มันก็จะเป็นซ่อนเขาเรียกว่าซ่อนบางทีเราอาจจะวางของบนนี้ได้นะคะ
ซึ่งปกติแล้วมันสามารถดูได้2จอนะ จอใหญ่กับจอเล็กจอข้างล่างนี้
ใช่
ซึ่งว่าถ้าเกิดเรานอนอย่างเงี้ย เราไม่ต้องการดูความใหญ่โตอ่ะ เราก็ดูแค่จอเล็กเงี้ย
แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเป็นที่เสียบชาร์จแบตอะแล้วก็มี
ข้างล่าง
USB สำหรับใส่เพลงได้นะเกะนี้เขาก็จะมีนี่อีกนะ HDMI สำหรับแบบว่าถ้าคนแบบเอาคอมมาเล่นหรืออะไรเงี้ย ด้านหลังก็จะนั่งได้ 3 คน แล้วก็ด้านหน้า 2
เดี๋ยวก็ค่อยดูเบาะข้างๆนี่ก็มีที่เก็บ
เป็นเบาะแบบ VIP เลยอะ VIP มันมากกว่า
ใช่
VIP อะถ้า VIP มันจะเป็นอีก feel นึง อันนี้เขาเรียกว่าเบาะ
ใช่
business class มันจะเป็นอีก feel นึง
ราคาที่เราทำอ่ะในเอาตรงๆนะ เราจำตัวเลขจริงๆไม่แบบกลมๆตรงๆไม่ได้ แต่ว่าเราจำได้ว่าอยู่ประมาณแสนกว่าบาทเฉพาะเบาะนะแล้วก็ไอ้คอนโซลนี้ก็แสนกว่าบาทเหมือนกัน
เฉพาะ
ถ้าว่ารอบคันอีกนะคะ ทั้งคันเลยก็หลายพันอยู่ รวมแล้วอ่ะจริงๆราคาทั้งหมดที่เราทำมาอ๋อเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงด้วยลืม
เปลี่ยนโช้คด้วย
เพื่อให้มันนุ่มขึ้น
ไอ้เบาะตรงเนี้ยมันจะไปพยุใกล้ๆพอดีล้อ แล้วถ้าเกิดเราไม่เปลี่ยนโช้คเนี่ย มันเด้งมาก พอเราเปลี่ยนโช้คเปลี่ยนสปริงปุ๊บ
นะคะ ก็
นั่งสบายขึ้น
ดีขึ้นแล้วก็มีGPS ที่เราใส่ไป
GPS ติดตามรถด้วยว่าเวลาคนขับขโมยรถปุ๊บรู้เลย
ติดตามรถ มาอยู่ตรงไหน
ว่าอยู่ที่ไหนอันนี้คือเรื่องจริง เพราะว่าเราต้องติดไว้เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบเอ้ยคนขับไปส่งเราหน้าประตูแล้วเราลงแล้วเขาอาจจะขับไปเลยนครพนมเลย
ใช่
ไอ้คันเนี้ยก็จะมี GPS ส่งมาที่โทรศัพท์เราว่า คนขับออกไกลเกินรัศมี 15 เมตรแล้ว
แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องเสียง
เครื่องเสียง full option จัดเต็มมีลำโพงมีลำโพงตรงนี้นี่ถ่ายลำโพงตรงนี้ด้วย
พูดหน้านะคะ
เครื่องเสียงคือจัดเต็มมากสนนราคาทำไปทั้งหมดเนี่ย
ซึ่ง ประมาณ 400,000
แสนบาท
บวกน่าจะบวกอะบวกนิดหน่อย เพราะเราทำเพิ่มไปเยอะ
วันนี้เราก็จะมาขายที่
หนึ่งละ <laughs> ขายไหม
<laughs> ก็ถ้ามีคนจะซื้อก็ขาย เพราะว่าเบื่อคนขับแล้วเหมือนกัน
<laughs> ก็หลังไมค์มาถามราคาได้เผื่อบางทีเราอาจจะอยากเปลี่ยนรุ่น
ใช่ ถ้ามีจะซื้อก็ขาย ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ขาย คือต้องบอกก่อนว่ารถวันนี้มันเหมาะกับใคร มันจะเหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกสบาย แล้วก็แบบว่าทำงานเยอะ ครอบครัวก็ได้ นี่ก็เราสองคนก็ลาไปแล้วนะคะ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคนหลาย ๆ คน ที่กำลังจะเลือกซื้อรถ หรือกำลังจะเอารถไปแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะ
ใช่ แต่ง ก็คือมีอะไรก็ปรึกษาได้ทำที่ไหนอะไรยังไงอ่ะก็ปรึกษาได้
ใช่แต่ว่าไม่ให้ฝากร้านเนาะ
อ๋อห้ามฝากร้านแล้วนะ
ฝากร้านกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าอะไรขอบคุณพี่เซยามากค่ะที่มาทำที่นี่5ที่ทำที่ไหนกันแน่ตอแหลโดนนะ
<laughs>
ไม่ได้นะนี้เราสองคนลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ